สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งใน Fidu Daily กับแผนการลงทุนประจำวันนะครับ ต้อนรับกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ กับการเปิดลงทะเบียนในรุ่นที่ แปด นะครับ เราเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับ แล้วก็จะปิดรับลงทะเบียนเมื่อครบจำนวนหรือภายในเดือนหน้านั่นเองนะครับ ทีนี้ใครที่ต้องการจะสมัครสามารถนะครับ สมัครที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สมัครมาที่หลักสูตร Real Factor Theory รุ่น แปด สมัครตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือขอลิงก์ให้กับขอลิงก์การรับสมัครนะครับ จากเหล่า Assist หรือพี่เลี้ยงของสถาบัน Fiducenterz ได้เลยนะครับ เอาล่ะ ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะครับ เรามีกล่องแดงตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในฝากฝั่งอเมริกาให้ติดตามกัน สาม กล่องด้วยกันนะครับ กล่องแรก Final จี ดี พี ประจำไตรมาสนะครับ กล่องที่ สอง Unemployment Claim การขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ สาม ครับ Pending Home Sale ประจำเดือนนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเลข New Home Sale เมื่อวานที่ลดลงนะครับ Pending Home Sale ตัวนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าถ้ายอดขายคงค้างเพิ่มขึ้นได้นะครับ การซื้อบ้านใหม่ก็จะลดลงไงนะครับ ยังติดหนี้ก้อนเก่าอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ ประเด็นก็คือถ้าเพิ่มขึ้นตรงนี้น่าจะหนุนได้แต่ดูจากน้ำหนักนะครับ ที่เมื่อวานตัวเลข New Home Sale ลดลงเนี่ย ราคาทองคำก็ไม่ได้ดีดตัวมากนัก เพราะฉะนั้นน้ำหนักของ Pending Home Sale นี้จึงเบาบางนะครับ ทีนี้เมื่อประกอบกับกล่องแดง สาม กล่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Final จี ดี พี ประจำไตรมาสและ Unemployment Claim Final จี ดี พี ถ้าเพิ่มขึ้นจะหนุนดอลกดทองนะครับ Unemployment Claim น้อยลง หมายความว่าคนขอรับสวัสดิการว่างงานน้อยลง ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และเป็นปัจจัยทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันกับดอลลาร์อ่อนตัวลงก็ทองคำลดลงอีกเช่นเดียวกัน กล่องแดง สาม กล่องครับ กดดันทิศทางของราคาทองคำบิตคอยน์และน้ำมันแทบทั้งสิ้นเลยในเชิงเทคนิค ทีนี้ถ้าในปัจจัยพื้นฐานนะครับ กดดันขนาดนี้ในเชิงเทคนิคจะว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูในส่วนของปัจจัยเชิงเทคนิคกันนะครับกับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ก่อนที่จะแวะมานะครับ แวะไปดู ดี เอ็กซ์ วาย กันสักนิดหนึ่งดัชนีดอลลาร์ ในส่วนของดัชนีดอลลาร์เริ่มมีการอ่อนค่าลงมาตามการคาดการณ์แล้วนะครับ ทีนี้ในกรอบเนี่ย เนื่องจากชุดของพฤติกรรมราคาเขามีการย่อ high ทีนี้ในกรอบของเมื่อวานเราบอกว่าเรารอทำ swing high ปรากฏไม่ทำเลยนะครับ วิ่งยาวอย่างเดียวเลย วิ่งขึ้นมาตรงนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเป็นการ sweep liquidity ชัดเจน ตอนนี้ราคาร่วงกลับลงมาที่ fair value gap แล้ว ให้ระวังการเกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ ให้ระวังการเกิดสัญญาณการกลับตัว ซึ่งโดยเชิงเทคนิคเนี่ย ถ้าเกิดสัญญาณการกลับตัวชุดนี้ ยังมีโอกาสเป็นลักษณะของ continue ที่เป็น rectangle อยู่นะครับ อาจจะมีการ sweep กลับตัวใน Fair Value Gap นะครับ เพื่อทำการ break ชุดแล้วขึ้นต่อได้นะครับ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้จะได้เห็นนะครับ สีเหลืองคือการคาดการณ์ระยะยาวเนาะ สีฟ้าจะเป็นการคาดการณ์ของวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังการเกิดสัญญาณการกลับตัวที่บริเวณ Fair Value Gap นะครับ ถ้าราคาไม่สามารถต่ำกว่าโซนในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็แสดงว่าราคาจะเกิดสัญญาณการกลับตัวและปรับตัวขึ้นต่อสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานที่จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าปัจจัยเป็นอย่างนี้หมายความว่าอะไร จากรอบของดอลลาร์นะครับ oversold overbought ลงมาชุดนี้ถ้าเกิด oversold ใน fair value gap มันเป็น oversold ยก low เป็น hidden bullish นะครับ ราคายังสามารถดีดตัวได้อีกหนึ่งชุด จะดีดตัว new high หรือเปล่า อันนี้อยู่ที่รอบของแรงซื้อนะครับ แต่ถ้าสังเกตด้วยพฤติกรรมเลยนะครับ ยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นด้วยปัจจัยหนุนของ fundamental ในวันนี้ด้วยเนี่ย จึงส่งผลให้ผลิตภัณฑ์โดยส่วนใหญ่ที่ผกผันกับดอลลาร์นะครับ มีดอลลาร์ต่อท้ายเนี่ย ยังมีโอกาสปรับตัวลดลงอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาติดตามกัน เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อวานเราทำแผนกันในเวลาบ่ายสองถูกไหมครับ จากช่วงเวลาบ่ายสองที่ราคาทำ sideway อยู่ครับ เราตบ sell ราคาลงมาตามกรอบนัยสำคัญ สองสามศูนย์ห้า เป๊ะ วางกรอบไว้เข้ากรอบเป๊ะ เข้ากรอบเสร็จนะครับ มีการดีดเพื่อย่อ high ตามแผนเลย ก็ดีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่ สองสามหนึ่งหก ก็วิ่งขึ้นมาตามแผนอีกเช่นเดียวกัน ราคาวิ่งขึ้นมาตามกรอบตามแผนแล้วนะครับ ติด order block ทิ้งไส้ในช่วงข่าวครับ เกิด panic ในการปรับตัวลง ลงมาครับ ลงมาทำ new low ตามโครงสร้างเลย สำคัญที่สุดคือวันนี้แหละว่าราคาจะสามารถทำลายโครงสร้างขึ้นไปได้สำเร็จหรือไม่ แต่ทีนี้ถ้าดูด้วยพฤติกรรมราคาเราจะเห็นว่าในชุดของการเกิดโซนเนี่ย เขาไม่ได้มีการทำ swing high เอาไว้ก่อนเกิด swing low ชุดล่าสุดเลย มันเป็นการทำ swing low swing high แล้วเกิด swing low เลย swing low ชุดนี้ new low ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะค้างการทำรอบของ swing high อยู่ ทีนี้มันมีวิธีการแบบหนึ่งที่เขาสามารถทำพฤติกรรมของราคาได้ คือการที่ราคานะครับเขาสร้างการทำ base แทนการทำ swing high คือทำลักษณะของการออกข้างแบบนี้ครับ เอาไว้เพื่อเป็นชุดของ order block เพื่อเป็นชุดของ base แล้วราคาปรับตัวลงไปต่อเลยนะครับ ลงมา take new low เลย หลังจาก take new low เสร็จ เขาค่อยใช้ชุดนี้ครับ เป็นชุดของการทำลายโครงสร้างของเขาด้วยการขึ้นมา retest ยก low แล้วค่อยขึ้น แบบนี้นะครับ ยังอิงตามโครงสร้างของแผนเดิม แต่ปรับมุมมองตรงที่ว่าชุดนี้ของเมื่อวานถูกใช้ไปแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่ชุดนี้จะใช้งานได้อีกเนี่ย อาจจะนะครับมีการขยับของเป้า เนื่องจากโซนของเมื่อวานราคาทิ้งตัวลงมาตรงนี้ โดยที่ไม่มีการเกิด swing high เพราะฉะนั้นนะครับในชุดของการเกิด swing high ชุดนี้ครับ เขาจะมีการ ขยายระยะ นะครับ ในภาษาเลยเราจะเรียกว่าการขยายระยะ ก็คือเขาจะใช้ชุดของการ base ตรงบริเวณนี้เป็นการทำระยะแทนนะครับ แล้วราคาออกข้าง แล้วลงต่อเลย แล้วลงต่อเลย ลงต่อมาเพื่อ สร้าง new low ซึ่งเราจะเห็นว่าด้วยพฤติกรรมราคาจริงๆมันเกิด divergence แล้วนะครับ ถ้าไดอีกก็จะเป็นไดชุดที่สามนั่นแหละ แต่เป็นการสร้างไดชุดนี้เพื่อ ให้มี swing high ในจุดที่เขาสามารถทำลายโครงสร้างได้ง่ายขึ้น นะครับ เพื่อลดเพื่อลดความ ผันผวนแล้วก็ลดการลงทุนของคนที่ทำราคานั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นคาดการณ์เลยในช่วงบ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลอนดอนหรือนิวยอร์กนะครับ ราคายังมีโอกาสปรับตัวลงต่อนะครับ การปรับตัวลงชุดนี้จะเกิด swing low เพื่อนะครับ สร้างฐานในการที่จะเตรียม break out ขึ้นไปทำลายโครงสร้างในสวิงแรกนะครับ ในสัปดาห์นี้เข้าใจว่าน่าจะเล่นกันในชุด divergence ตรงนี้กับชุดการทำลายโครงสร้างตรงนี้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเริ่มจับตาในสัปดาห์นี้คือจับตาการทำลายโครงสร้างนะครับ แต่จนกว่าจะเกิดการทำลายโครงสร้างเมื่อราคาดีดตัวย่อ high เราเล่น sell ตามไปก่อนนะครับ ก็เป็นลักษณะของ price pattern ที่เริ่มเข้าโครงสร้างของลิ่มนะครับ หรือ rising wedge นะครับ ก็เมื่อราคาเข้าสู่ปลายลิ่มนะครับ จะมีpanic ของการดีดตัวได้รุนแรง อาจจะดีดกลับมาทำลายโครงสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นในชุดของโครงสร้างวันนี้นะครับ เราจะเล่น sell ไปก่อน เพื่อหาจังหวะการเกิด swing low นะครับ ในโซนนัยสำคัญของแนวรับใน time frame day เพื่อหาจังหวะเข้าซื้อใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าราคาเนี่ยปรับตัวลงมาเยอะแล้ว ถ้าจะเทรดควบคุมความเสี่ยงให้ดีนะครับ ถ้าใครเป็นสายเทรดสั้นอยู่แล้วนะครับ จะ sell ตามก็ สอง สาม สอง สาม ศูนย์ ห้า ควบคุมความเสี่ยง ซึ่งระยะตรงนี้มันเริ่มไกลใช่ไหม เราก็อาจจะเริ่มเล่นกับชุดของ price action แล้วอย่างชุดนี้ครับ ณ ปัจจุบันใน time frame หนึ่งชั่วโมงเกิด tower ขึ้น แสดงว่าถ้าราคาจะลงต่อต้องไม่สูงกว่า สองสามศูนย์หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้ว ก็ใช้ สองสามศูนย์หนึ่งจุดห้าศูนย์ ควบคุมความเสี่ยงและเล่น sell ตามลงไปก่อนได้นะครับ ทีนี้จากชุดพฤติกรรมราคาชุดนี้ เนื่องจากมันเป็นชุด divergence ถ้าเป็นนักเรียนในคลาส Family ของเรา เราจะเข้าใจดีครับ การเกิด divergence ไม่ใช่สัญญาณการกลับตัว แต่เป็นเพียงแค่การเกิดความผิดปกติ เมื่อเกิดความผิดปกติ เรารู้วิธีการเทรดที่ได้เปรียบอยู่แล้วว่าเราควรทำอย่างไร นะครับ และในสิ่งที่เราทำนั้นให้เราพิจารณาไว้ครับว่าเรารออะไรหนึ่งเรารอ swing low เพื่อหาจังหวะที่ได้เปรียบกว่า ในการเปิดออเดอร์ซื้อนะครับสองครับเรารอการทำลายโครงสร้าง เพื่อหาจุดที่ได้เปรียบมากกว่าในการซื้ออีกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะสัญญาณความผิดปกติมันเป็นสัญญาณเพื่อบอกความอ่อนแอของแรงซื้อแล้วณปัจจุบัน แต่ยังไม่ใช่สัญญาณการกลับตัวหรือเปลี่ยนแปลงแนวโน้ม เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าเทรดวันนี้วันนี้จะเริ่มเทรดยากแล้วนะครับ เนื่องจากราคาปรับตัวลงมาตามแผนประจำสัปดาห์เยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วก็มีจุดควบคุมความเสี่ยงที่ค่อนข้างไกลแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าอยากได้จุดที่ได้เปรียบมากกว่า คุณต้องรอให้เป็นนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับการวางแผนการลงทุนของทุกๆท่านเลย ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันในคลาสของ Fiducenterz Family รุ่น แปด นะครับ รวมถึงในช่วงเย็นวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์นะครับ ตอน หนึ่งทุ่มครึ่งนั่นเอง แล้วพบกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันในไลฟ์